ไม่ถอยเอาจริงนะเว้ย
เอาอีหนูน้องปอยกู เฮ้ยเฮ้ยของจริงนี่หว่านะเอ้ยเอาละเอ้ยเอาละ
ไม่ถอยเอาจริงนะเว้ย
เฮ้ยยกมือไหว้เลยกลัวไหน เอาแล้วไหลออกมา โอ้โห เรื่องนี้มันเว้ยจะมาสู้สองคนได้ยังไงเอ้ยเดี๋ยวไปดูกันเลยเอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยบาดไหลได้เลยเอาเลย เอ้ยโอ้โห เอ้ยตีตีหรือจะสู้ชายได้ นี่ครับ โดนหมัดทุกขวา เอา ในเมื่อนางไม่ไปทำไงหนู สวัสดีครับ เฮ้ยหมดแรงจริงๆนะ เฮ้ย
ไปกับ
มาถึงฟ้ามือได้สุริยคาต
ไป
ลากนางไปเลยครับท่านผู้ชม ส่วนทางด้าน จันทิมาก็พยายามตามมาครับเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปนะครับ เอา เอ้ ในขณะที่ราชบุตรมังคลากำลังพาสยาไป
ไปกับข้า
มาแล้วครับจันทิมา
แต่ที่มา
ปล่อยหญิงแพทย์สยามไปเถอะเขามีคนรักอยู่แล้วอย่าพาตัวเขาไปเลยนะเพคะ
มันไม่เกี่ยวกับเจ้าถอยไปเขาจะพาภรรยาไป
ไม่
ไปกับข้า
ขอร้องนะเพคะ
แต่ที่มา
อย่าพาไปเลย
เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเจ้าไง
จะขอร้องดีๆอย่าพาไปเลยนะเพคะ
ไม่เกี่ยวกับเจ้าถอยไป
ปล่อยหม่อมฉันนะเพคะในเมื่อขอร้องดีๆแล้วไม่ให้อยากได้มากใช่ไหม
ไม่ ก็ใช่ไง
ข้าตบอีกอันที่มาไปก่อน
อยากเจ็บตัวเหรอ
เอาแล้วครับเอาอีหนูสู้เขา เราได้ช่วงยาวขวาเอ้ย
ไปกับข้า
เอาแล้วเอ้ยเอาเฮ้ยลื่นด้วยนะท้องอะไรได้เอ้ยโอ
เฮ้ย้
ย โอ้ ทำกับแม่คนของใจยังไงเนี่ย
มึงเอาจริงเหรอเนี่ย
เอาแล้วไม่ลดละความพยายาม เอาเฮ้ ส่วนทางด้านมังคยอ ไปไหนก็ไม่ได้นานครับ เป็นห่วงแพรสยา เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ยิ่งดึกยิ่งสนุก ผมหยุดเมื่อไหร่ถึงจะเลิกสอนรามน้ำเพชรนี่ครับ เอา เฮ้ เอาแล้วโอ้โห มาแล้ว เรียนแบบตะวันฉายท้ายดารานี่
โอ้โห
เดี๋ยวนะบอกให้นะ
ทำไม
เจน ไม่เคยเล่นเรื่องนี้ใช่ไหม
ทำไมเหรอ
ไม่รู้เหรอ
ทำไม
เรื่องนี้เขาเจ็บจริงนะ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
จะถอยไม่ถอย
มาเถอะ ไม่ถอย
ไม่ถอยเอาจริงนะเว้ย
เอาแล้วน้องเจนไม่กลัวเราได้ช่วงยาวกว่า
มา
เฮ้ย เอาอีหนูน้องปอยกลัว เฮ้ยเฮ้ยของจริงนี่หว่านะเอ้ยเอาละเฮ้ยยกมือไหว้เลยกลัว เอ้ยเอาเออ ให้รู้ซะมั่งนี่เอาแล้วครับ ด้วยความอยากได้ครับเอาแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาตายแล้วนะเฮ้ยโอ้โหหมดท่าเลยเฮ้ยไอ้ โอ้โห เฮ้ยจะไปไหน เอาแล้วไหลออกมา โอ้โห เรื่องนี้มันเลยเฮ้ย เออเอาไปดูสู้เราทั้งสองคนจะไปกลัวอะไรเฮ้ยเอาแล้ว เอา เอ้ โอ้ต้องลุกคุกคานไปเลย เอาเฮ้ย เออคนเดียวจะมาสู้สองคนได้ยังไงเอ้ยเดี๋ยวไปดูกันเลยเอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยบาดไหลด้วยเลยเอาเลย เอ้ย เอ้ยโอ้โห เฮ้ย หาย เฮ้ย ตาย เฮ้ย เอาเอาช่วยกันที่ดูโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยตี ตี นี่โอ้โห ตาย เฮ้ยเอานั่นต้องทับให้อยู่เออเฮ้ยเอาแล้วอีหนู เอาอีหนูหิวคนของใจไปแล้ว และแล้วหญิงลือจะสู้ชายได้ นี่ครับ โดนหมัดทุกขวา เอา จะพานางไปในเมื่อนางไม่ไปทำไงหนู สวัสดีครับ โอ้เฮ้ยหมดแรงจริงๆนะ เฮ้ย โอ้
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ กลับมา